ร ถ้าเขมรมันไม่มาฮุบ ที่นะกับไอ้ที่อ่าวไทยน้ำมันกับก๊าซนั่นน่ะ เราเราได้ดุลการค้าเขมรนะปีหนึ่งเราส่งออกไปเขมรสองแสนกว่าล้านนะ เขมรส่งเข้าไทยมาแค่แปดพันกว่าล้าน มาส่งไอ้พวกมันมันสำปะหลังกับมะม่วงแก้วขมิ้น แล้วที่มาทำผิดกฎหมายมากที่สุดคือประเทศจีนนะในไทยเนี่ย เนี่ยมีคนถามฉันเยอะเลยนภัสบอกแม่คิดไงกับทำขึ้นภาษีช่างหัวมันเราไม่ได้เดือดร้อน คนไทยไม่ได้เดือดร้อนเลย คนที่เดือดร้อนคือใครหรือเปล่าก็ไอ้คนจีน คนจีนที่มันเอาของมามาส่งมาไทยแล้วก็ใช้สิทธิ์คนไทยส่งไปอเมริกา มันไม่ได้เดือดร้อนเลยเพราะเราไม่ได้ส่งไปอเมริกา พวกเราไม่ได้เดือดร้อนเลยเกษตรกรอะไรก็ไม่ได้ส่ง ทุกวันนี้ทุเรียนมันก็ไม่สั่งเรา จีนน่ะมันเหี้ยมันไปสั่งเวียดนามเวียดนามทุเรียนมันถูกโลยี่สิบห้าบาท เวียดนามก็ไม่มีคนซื้อทุเรียนต้องเอามาเททิ้ง ต้องไปแกะแกะแพ็คแล้วส่งไปจีนขาย เป็นทุเรียนแกะไงแล้วก็ทำเป็นแพ็คๆแล้วก็ส่งไปแช่ตู้เย็นไปแล้วก็ไปส่งไปจีนขาย เราไม่ได้เดือดร้อนไม่ต้องวิตกกังวล ทำขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ส่งออก ถูกต้องเนี่ยแมว ผู้ฆ่ายักษ์ประกันชีวิตบอกสั่งเวียดนามแต่มายัดไส้เป็นของคนก็ใช่ไง มันมันเอาทุเรียนเวียดนามอ่ะแล้วมันก็แพ็คแบบว่าแกะแกะแกะแล้วก็ส่งไป ทุเรียนเวียดนามมันไม่อร่อยนี่พักหลังนี้แม่กินทุเรียนแล้วไม่อร่อยเลย คนขายอาจจะเอาทุเรียนเวียดนามมาขายก็ได้ เลยไม่กินเลย พอซื้อมากินแล้วมันไม่อร่อยมันกินไม่ได้เลยอ่ะทุเรียนอ่ะ มันเจืดชืดไม่อร่อยเลยอ่ะ สมเด็จพระนางเจ้ากอบโกยบัตรสินค้าจากจีนที่มาขายในไทยจะแพงขึ้นมันขายไม่ออก เพราะว่าจีนเอออเมริกาขึ้นภาษีมัน มันก็เอาไปแล้วมันแพงมันก็ขายไม่ได้มันก็ขนมาขายไทย ตอนนี้รถรถของมันน่ะเจ๊งหมดเลยรถไฟฟ้าของจีนเนี่ย ล้มละลายหมด แม่เลยไม่ซื้อเลยเพราะว่ากลัว รอซื้อของแบรนด์โตโยต้า โตโยต้าเขาผลิตแล้วนะรถไฟฟ้าชาร์จทีวิ่งได้หกร้อยกว่ากิโล แต่เขาไปขายที่จีน คันหนึ่งหกแสนเอง เดี๋ยวแม่จะซื้อสักคันหนึ่งถ้ามาขายที่ไทย แต่ขายที่ไทยไม่รู้เท่าไหร่นะ คือถ้าเป็นของโตโยต้าแม่ซื้อเพราะมันมีศูนย์เยอะในไทยไงเขาเชี่ยวชาญไง เออถ้าเป็นของโตโยต้าแม่ซื้อนะ ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วชงกับน้ำร้อนเดือดๆจะหวานหอมอร่อยมากกินกับปาตั้งโกกินกับซาลาเปาขนมเค้กขนมปังขนมไข่คุกกี้ซีเรียลก็อร่อยทำเป็นไอติมชาไทยบิงซูชาไทยปังชาชาเย็นก็อร่อยหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว มีส่วนผสมของน้ำมัน เอ็ม ซี ที ชนิดผงชาดำผงสำเร็จรูปผงบิวเบอรี่สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากชาเขียวสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่สารสกัดจากเจียวกู้หลานสารสกัดจากเมล็ดองุ่น หนึ่งร้อยบาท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 กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว <coughs> ซี เอช เอฟ วี จี แชป ซี เอช ชอช้าง F for fun วี จี ชับ ชับ ชับบอกว่าแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะหกสิบหกค่ะ อายุหกสิบหกแล้วค่ะ คนสวยบอกชาไทยมันบำรุงได้จริงเหรอคะเอาอีโง่ มึงแหกหูฟังอีควายนี่ น้ำมัน เอ็ม ซี ที ชนิดผงเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ผสมอยู่ในชานี้กินแล้วบำรุงผิวบำรุงสมอง แล้วก็ มีผงบิวเบอรี่มันก็เข้า Google พิมพ์เลยว่ามันมีประโยชน์ยังไงมันต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากตัวขาตัวขาว <coughs> เข้า Google พิมพ์เลยแล้วสารสกัดจากโกจิเบอรี่บำรุงผิวเพราะมันมีวิตามินซีสูงที่สุดห้าร้อยเท่า สารสกัดจากชาเขียวสารก็คือชาเขียวอะสารสกัดจากทับทิมก็มีวิตามินซีมากเป็นห้าร้อยเท่าเลยบำรุงผิว สารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่ต้านอนุมูลอิสระสารสกัดจากเจียวกู้หลานก็คือใบชาเจียวกู้หลานแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นอีควาย ก็เข้า Google พิมพ์เลยนี่ไง